สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ ถามกันเข้ามา เพราะว่าอยากเห็นต้นนารีบูรพาค่ะ วันนี้นะคะเราจึงนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ว่าต้นนารีบูรพาของเราเนี่ย โตขนาดไหนแล้วนะคะ และก็มีเพื่อนๆนะคะ อยากเห็นอสงไขยค่ะ เราก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ และกดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกริ้งกันตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนสีที่เราได้รับมาในนามว่าอสงไขยค่ะ ตอนที่เราได้มานะคะ ก็เป็นต้นเบบีค่ะ แต่ว่าผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็โตขนาดนี้แล้วค่ะ โตเร็วมากๆนะคะ แค่เดือนเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันดีกว่าค่ะ เริ่มจากตรงส่วนก้านนะคะ ก้านเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็มี อ่า มีเขาเรียกว่าผ้าเหมือนคล้ายๆสะพานนะคะ ตามก้านเนี่ยค่ะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ เล็กๆนะคะ มีเสี้ยนสีน้ำตาลเล็กๆอยู่ตามก้านค่ะ ส่วนลักษณะใบของเขานะคะ ใบเนี่ยดูจะคล้ายๆใบโพค่ะ อันนี้ก็ตามการสังเกตของเรานะคะ พื้นใบของเขาเนี่ยก็เป็นสีเขียวค่ะ แต่ว่ามีกระดูกและเส้นนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ กระดูกและเส้นสีเขียวอ่อนค่ะ นี่ค่ะ บนใบเนี่ยก็จะมีป้ายด่างนะคะ ด่างสีขาวค่ะ และมีสีชมพูนะคะ อันนี้ก็ป้ายชมพูค่ะ เรียกว่าเป็นบอนด่างนะคะ เพราะว่าเขามีสามสีในหนึ่งใบค่ะ ก็คือ มีพื้นใบสีเขียวเข้มนี้นะคะ มีสีขาว ป้ายสีขาว แล้วก็มี ผ้าสีชมพู ป้ายสีชมพูอันนี้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ มีสีเขียวอ่อนด้วย ก็เป็นใบที่สวยงามมากๆนะคะ ของเขาเนี่ยด่างสวยค่ะ แล้วก็ด้านหลังใบนะคะ ด้านหลังใบก็เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ ก็ เห็นกระดูกเส้นสีขาวนะคะ แล้วก็ขอบใบเขาเนี่ยเป็นขอบใบเรียบค่ะ แต่ว่า ตรงหว่างหูของเขานะคะ หว่างหูเขาฉีกเข้าไปจนถึงสะดือเลยค่ะ สะดือเขาจะมีสีแดงค่ะ และตามขอบขอบตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีแดงค่ะ เห็นไหมคะ ขอบรอบใบนะคะ เป็นสีแดง สังเกตดูที่ใบของเขานะคะ ใบอ่อนหรือใบใหม่เนี่ย เขาจะเป็นใบออกความสวยหวานนะคะ เป็นสีหวานหวานมากเลยค่ะ ขาวชมพูแบบนี้นะคะ แต่พอเขาแก่ลงเนี่ย ใบแก่เขาจะมีความดุขึ้นเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชื่อของเขานะคะ ชื่ออสงไขยเนี่ยก็เป็นชื่อที่ ฟังแล้วติดหูชื่อเพราะนะคะ แล้วก็มีความหมายนะคะ อสงไขยเนี่ยก็คือ ระยะเวลาที่กำนับไม่ถ้วนนะคะ หรือว่า infinity ค่ะ เพราะว่า เป็นสิบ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 ร้อยร้อยล้านล้านล้านปีเลยนะคะ ก็คือหนึ่งอสงไขยเนี่ยก็ยาวนานนับไม่ถ้วนค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ เราได้รับมาในนามนารีบูรพาค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ต้นเขาโตมากแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันดีกว่าค่ะ เริ่มจากก้านเหมือนเดิมค่ะ ก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวก้านมะลินะคะ และเขาก็จะมีสะพานนะคะ สะพานหน้าเนี่ยสีดำอมน้ำตาลค่ะ ตั้งแต่คอใบนะคะ ยัน ไปจนถึงโคนต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเห็นไม่ชัดก็ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นๆตรงนี้นะเนี่ยแหละค่ะ ค่ะคือสะพานของเขานะคะ ส่วนลักษณะของใบเขานะคะ ก็จะเป็นบอนใบยาวค่ะ นี่ค่ะ พื้นใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นใบสีเขียวค่ะ แล้วก็ป้ายสีชมพูหวานเลยนะคะ จะกัดสีและป้ายไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วตรงหูของเขาเนี่ยหูเขาก็จะฉีกเข้ามาจนถึงสะดือเลยนะคะ สะดือแดงค่ะ แดงหรือว่า ออกชมพูนะคะ ตรงสะดือของเขา และตรงหูเนี่ยก็จะ ม้วนเข้าเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ขอบใบนะคะ ขอบใบเรียบค่ะ ปลายใบแหลมค่ะ มีเส้นและกระดูกนะคะ สีชมพูค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะกัดสีและป้ายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ด้านหน้าใบนะคะ ส่วนด้านหลังใบของเขาเนี่ย ก็จะ เห็นเป็นสีขาวนะคะ ด้านหลังใบเป็น พื้นใบเนี่ยก็จะเห็นสีขาวด้านหลัง แล้วก็มีสีเขียวค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวนะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ตอนลักษณะของเขาเนี่ยก็จะสวยหวานมากๆเลยนะคะ สมกับชื่อนารีบูรพาค่ะ ซึ่งแปลว่าหญิงสาวจากทางตะวันที่มาจากทิศตะวันออกนะคะ สวยงามสาวหวาน สวยสมชื่อเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ บอนสีทั้งสองต้นที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ บอนสีอสงไขยและนารีบูรพาเนี่ยก็สวยหวานสมชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้แบ่งปันนะคะ ก็ต้องรอให้เขามีต้นลูกก่อนนะคะ รอให้อสงไขยโตสักหน่อยนะคะ เราก็จะนำมาแยกหน่อแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้แน่นอนค่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากดูอะไรอยากให้เราทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ค่ะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย